ในโลกนี้นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีผู้นำที่ยิ่งใหญ่ กรีธาทัพเกรียงไกร เข้าต่อสู้กับข้าศึก เพื่อรักษาแผ่นดินไว้ซึ่งอธิปไตย ปกป้องบ้านเมืองด้วยความองอาจ กล้าหาญ ด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์มากมาย แต่สุดยอดผู้นำที่ยิ่งใหญ่ คือการสร้างขุนพลกล้า ให้พร้อมที่จะเป็นแม่ทัพ และมีมโนปณิธานเฉกเช่นเดียวกัน เราโชคดีที่ได้มาพบกับยอดผู้นำท่านหนึ่ง ซึ่งนำพาทัพโดยไม่ได้ใช้เพียงคำสั่ง แต่ท่านใช้คำสอนด้วยหัวใจที่รักและกรุณา ไม่ใช่แค่เพียงชาตินี้ แต่ปรารถนาดีต่อเราไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าพวกเราเหล่าขุนทหารจะพ้นทุกข์จากอวิชชา ผู้นำใดๆเล่าจักบริบูรณ์ด้วยความปรารถนา อภิบาลรักษาทั้งพระศาสนาและพุทธบริษัทให้รุ่งเรือง เสมอด้วยพระพ่อหาได้ยากยิ่ง พระพ่อผู้ใช้ความเมตตาเป็นกำลัง ได้สร้างกองทัพธรรมที่เกรียงไกร เฉกเช่นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ในกาลก่อน เพื่อแผ่แสนยานุภาพแห่งพุทธธรรม กำราบอาสวะกิเลสให้สิ้นสลาย